สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ได้มาไวมากถูกมาก
โอ้เจอกันอีกแล้ว
ไม่บอกนะว่าเป็นนักร้องนำอ่ะ น้องหมอ
ฝากด้วยนะครับ
หมอ
เอาเลยนะ เอาเลยมา อ่ะ ตอนไปเช้าวัน
อาหาร
ครับ
นี้
วันนี้มาร่วมงานโค้กค่ะเป็นไงบ้าง
งาน แยก
ครับผมก็นี่ครับนี่เลยครับผมโค้กชวนแยก
ลุ้นโชคกับ Trash Lucky ครับ
แลกลุ้นโชคกับ Trash Lucky นะครับผมก็เป็น collaboration กับทางโค้กกับทาง Trash Lucky นะครับเป็นปีที่ห้าแล้วนะครับผมก็
ครับผม ใช่ครับผม
ชวนทุกคนมาแยกขยะกันนะครับ
แยกขยะร่วมรีไซเคิลกันนะครับผมใช่ผมมาเป็นปีแรก
ปกติเรา
ใช่
แยกแยกขยะเป็นเหลือไหม
ใช่ปกติคือผมจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ sensitive เรื่องการทิ้งขยะนะตั้งแต่เด็กแล้วผมเป็นคนที่ไม่ชอบแบบ เห็นเวลาเราเห็นขยะหลายแบบเนี้ยเราขัดใจไงเราอยากจะทิ้งให้มันแบบตรงถูกที่ใช่ใช่
ถูกที่
ของภูวินเหรอคะ
ของผมของผมจะเป็นที่บ้านมากกว่าครับผมคือผมผมว่าด้วยความที่อาจจะไม่ได้เป็นคนทำ <laughs> ทำความสะอาดบ้านเองด้วยส่วนใหญ่เป็นทางคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ก็ถูกสอนมาให้แยกขยะตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ก็เป็นแบบเป็นอะไรที่ที่บ้านทำอยู่แล้วด้วยครับผมใช่
ใช่
อย่างมาปีที่สองแล้วแยกขยะเก่งขึ้นไหม
แยกขยะเก่งขึ้นไหม ก็ จะบอกว่าเก่งขึ้นไหมก็ก็มีความรู้มากขึ้นครับผมแต่ว่าก็ถ้าอย่างที่พูดก็คือว่าของของที่บ้านก็เป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นคนแยกให้เหมือนเดิม
ผมรู้มากขึ้นอ่ะ ครับ
ก็เลย มีความรู้มากขึ้นแต่ว่าอาจจะยังไม่เคยลงไปทำครับผม
ครับ
ขอดูเชี่ยวชาญนะเมื่อกี้
เมื่อกี้ดูเชี่ยวชาญอยู่เหรอโอ้โห
ชำนาญคะแนนเต็ม
ดูแบบดูแยกเร็วใช่ไหมเอาจริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆแหละเพราะว่าแฟนๆที่มามาร่วมกิจกรรมเป็นคนช่วยเราจริงใช่ใช่
ครับผมใช่ครับ
แล้ววันนี้มีกิจ
เรามองว่าการแยกขยะมันดียังไง
อุ้ยผมว่าจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะสำคัญนะเพราะว่าอย่างอย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่าคือทุกวันเนี่ยเวลาเราใช้ของเสร็จอะมันก็จะเกิดขยะเนาะผมเลยรู้สึกว่าการที่เราแบบแยกขยะให้ถูกที่เนี่ยมันก็จะส่งผลดีต่อโลกเราด้วยนะ
ครับผมแล้วก็นอกจากส่งตัวส่งผลต่อโลกเรา มันก็ง่ายขึ้นกับคนที่ทำงานเกี่ยวกับขยะด้วยถ้าถ้าพูดกันในความเป็นจริงเนาะก็
ครับ
นอกจากช่วยสังคมแล้วก็ช่วยอนาคตเราด้วยแล้วก็ช่วยพวกพี่ๆเขาด้วยเหมือนกันนะ
อืม ใช่ครับ
และฝากชวนแฟนชวนแบบคนทั่วไปเลยแยกขยะกัน
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับโค้กชวนแยกลุ้น <laughs> โทษครับโค้กชวนแยกแลกลุ้นโชคกับ Trash Lucky นะครับผมก็นอกจากการแยกขยะแล้วยังมีของรางวัลนะครับผมและ
แลกลุ้นโชคกับ Trash Lucky ครับผม
point ต่างๆนะครับที่ได้จากการแยกขยะกับ Trash Lucky นะครับผมก็ลองไปดูและฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ครับผมซึ่งกิจกรรมจะมีตั้งแต่วันนี้เนาะจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้นะครับนี่ก็ฝากด้วยครับ
ครับผม
นี้ก็ยังห้างแตกเหมือนเดิมนะคะปอนด์ภูวิน
โอ้ยเอาจริงๆก็ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากจริงๆ
สาธุครับ ครับ
เพราะว่าพวกเราสองคนก็ช่วงนี้ถ่ายซีรีส์เนาะก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้มาออกอีเวนต์มางานคู่เท่าไหร่พอวันนี้มาก็ตื้นตันใจได้รับพลังงานจากแฟนๆครับ
ใช่ ใช่ ครับก็คิดถึงทุกคนมากๆ
ครับใช่
ไม่ได้เจอกันนานมากๆใช่ไหมใช่
อืม อืมเต็มเลยวันนี้ตื่นเต้นมาก
ก็ไม่ไม่ได้เจอกันนานมากๆครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาหากันวันนี้ครับ
ครับ
วันนี้มาแบบ มาแบบ all in ทั้งคู่
มาแบบ all in ใช่
ขออีกรอบครับไม่ได้ยิน
มาแบบ all in all in แบบ
อ๋อใช่ครับ
ครับใช่ครับใช่ก็เพลงเพิ่งปล่อยไปอ่าวันนี้เราก็มา support เพื่อนใช่
เอาหน่อย
นะครับก็
กี่รอบคะ ไปกี่รอบ challenge บ่อยมากตรงนี้
โอ้คุณเต้นไปเยอะมากเลยนะ
ก็ก็เออ
คุณโผล่ช่องคนอื่นเยอะมากเลยนะ
มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ
ประมาณ สามสี่รอบ <laughs> อะไรนะครับ
มีใครให้มากกว่านี้ไหม
support กันครับ support ช่วยกันช่วยกันใช่
เป็นไงบ้างได้ปล่อยเพลงใหม่
ครับผมก็เอ่อสักที <laughs> ครับไม่แต่ก็เอ่อได้ปล่อยเพลงใหม่แล้วครับผมก็เอ่อหายไปปีหนึ่ง กับการปล่อยเพลงครับผมก็ฝากทุกคนติดตามมันด้วยนะครับเอ่อเพลงใหม่ครับชื่อ All In นะครับบน YouTube ของ เอ็กซ์ Music และ Streaming ทุกแพลตฟอร์มนะครับ
เป็นแนวที่แฟนอยากเห็นวันนี้เต้นเต็มที่
ใช่ใช่ก็ก็เป็นแนวที่แปลกใหม่สำหรับเราเหมือนกันก็เอ่อก็ถ้าพูดยอมรับตามตรงก็อาจจะไม่ใช่แนวที่ถนัดมากขนาดนั้นแต่ก็พยายามทำให้เต็มที่ครับผม
ครับ
ไม่ต้องถามคุณกรณ์ไงเขาเต้นเก่งไหมคะเพลง
อุ๊ยทำได้ดีครับทำได้ดีเลยใช่จริงๆแล้วก็ผมก็ดีใจกับกับเขาด้วยที่แบบได้ปล่อยเพลงนี้เหมือนกันใช่ All In ฝากด้วย
มีท่าไหนของเขาที่เราชอบบ้างไหมคะ
ถ้าเพลง All In นะผมชอบไหมอ่ะ เหี้ยเลย อ่าใช่
แล้วก็ทำนะหันข้าง
เหรอครับ
ต้องหันไปทางนู้นเลย
อันนี้เป็นแฟนทุกคนดีกว่า
แต่หันข้างมันจะไม่เห็นกล้องนะ
เออ
กล้องจะไม่เห็นหน้านะ
มาเนี่ยเห็นไม่เห็นเลยเนี่ย
ไม่เห็นเห็นกันก็ยอมแล้ว
อ่า
มาแล้วเนี่ยทุกคนสาววายหมดเลย
แต่ว่าปีนึงที่ผ่านมาแต่ว่าพัฒนาการเราดีขึ้นเยอะใช่ไหมคะ
เออก็พัฒนาการดีขึ้นเยอะไหมก็เอาจริงๆผมไม่กล้าพูดครับ <laughs> ไม่ไม่กล้าพูดด้วยตัวเองว่าพัฒนาดีขึ้นเยอะไหมแต่ก็พยายามพัฒนาตัวเองเรื่อยๆครับ
step การเต้นก็ว้าวเหมือนกัน
โอ้ขอบคุณครับก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถนัดมากแต่ก็เป็นสิ่งที่พยายามปรับปรุงเรื่อยๆครับผมพยายามฝึกเรื่อยๆครับ
ใช่
ข้างๆนะคะ
ครับ
เขาบอกว่าเขาไม่กล้าชมตัวเอง
จริงๆผมอาจจะพูดเลยว่าทำได้ดีมากนะครับผมก็อย่างที่บอกเลยว่าผมตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาวันแรกจนวันนี้ผมเห็นเลยว่าภูวินก็พัฒนาขึ้นเยอะมากเรื่องการเต้นผมแบบผมบอกเลยว่าคุณเก่งมากตอนนี้ใช่รอดูใน fan con เลยครับใช่
นั่นไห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 น
เราดีก่อนเลย
ครับ
ยินดีก่อนเลยค่ะสามรอบ
สามรอบ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับเจอกันนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับ
ยังไง
เจอทุกคนนะครับ
จะเจออะไรในนั้นบ้างเออ
เออ
จะได้เห็นอะไรวันนี้
ผมรู้สึกว่าทุกคนจะได้เห็นแบบพวกเราสองคนในเวอร์ชันที่โตขึ้นแล้วกันใช่อย่างแรกเลยก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบทำให้บัตรโซเอาทั้งสามรอบนะครับผมก็ดีใจมากๆแล้วก็จะทำให้เต็มที่แน่นอน
ครับ ครับผม ครับผมแล้วก็เอ่อรอดู performance เลยครับผมก็
ครับใช่
ก็มีคุยกันไว้มีแผนกันไว้หลายๆ
ครับ
performance เลยก็เอ่อตอนนี้ก็เป็นช่วงรอนิดนึงครับผมก็เดี๋ยวรอคิวพวกเรา
ช่วงรอนิดนึง
เอ่อเข้าสู่การซ้อมปุ๊บก็จะก็จะเริ่มกันอย่างเต็มที่ครับตอนนี้ก็ยังเป็น
ก็ ครับ ครับ process ในการแบบ
ภาพในฝันอยู่เป็นภาพในห้องประชุมอยู่ตอนนี้
ครับใช่
ครับผมเหลือลงมือทำฮะ
แต่ว่าเรื่องของเรื่องเพลงเสร็จแล้ว
เรียบเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยหมดแล้วครับใช่ครับมีการคุยเรื่องเพลงหรือว่าเลือก sequence ไว้แล้วครับ
ครับผมก็เอ่อคุยกันละวางแผนกันละเหลือทำ
ใช่
อย่างธีมเพลงเอ้ยอย่างธีมคอนเสิร์ตแล้วความความย้อนยุคใช่ไหม
อุ้ย ครับผมจะมีความแบบผมว่ามันเป็นในเรื่องของการเดินทางมากกว่าใช่เพราะว่าอย่างอย่างที่ fan con ของพวกเราก็มันมาในนามอ่า Rendezvous
ใช่ครับผมซึ่งแปลว่าจุดนัดพบ
ใช่ก็เป็นแปลจุด ครับ
ครับแล้วก็ธีมของเราก็เป็นรถไฟซึ่งเอ่อถึงแม้ว่าจะเห็นโปสเตอร์ว่าเป็นแบบเอ่อรถไฟย้อนยุคนิดนึง แต่ว่าเอ่อของเราก็จะเป็นทุกแบบนะครับทุกสถานีก็จะพาไปตามสถานีต่างๆ
ครับ สถานี ใช
พาไปตาม
่
journey ของเราครับผม
ครับ
แสดงว่าสามวันคือว้าวหมดเลย
สามวันคือว้าวหมดเลย จะพยายามให้ว้าวครับจะพยายามให้ว้าว
พยายามไม่ว้าวใช่
ก็เผื่อบางคนมาดูซ้ำก็จะได้อรรถรสใหม่ๆด้วยครับผม
เอาเรื่องใหม่ๆครับ
มันจะแตกต่างกันมากไหมคะในแต่ละวัน
จะแตกต่างกันมากไหมในแต่ละวัน ขออุบไว้ก่อนแล้ว
spoil หมดเลยอ่ะ
เอาไว้ก่อนใช่
กันว่ามากหรือไม่มากแต่ว่าบอกได้ว่าแตกต่างแน่นอนทั้งสามวันอ่า
อ่า แตกต่างแน่นอน
ไม่แต่พอมันเป็นสามวันมันจะว้าวหรือมันจะว้าวว้าวว้าว
ผมว่าน่าจะจะพยายามให้ว้าวว้าวว้าว
อ่า
เออ
อ่านิดนึง
แต่ก็จะพยายามให้เท่ากันทั้งสามวันครับเพื่อไม่ให้เอ่อคนที่ดูวันแรก
ครับใช่ อ่า
และคนที่ดูวันสุดท้ายไม่เท่าเทียมกันด้วยเพราะว่า
ครับผมใช่
เอ่อทุกอย่างมันก็เขาเรียกว่าอะไรต่างโชว์ก็เป็นต่างโชว์ของมันเองอ่าครับผม
ครับ
มันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าคือแบบว่าเฮ้ยไม่ได้ทำครั้งไหนแล้วต้องทำครั้งนี้
อืมผมว่าเป็นการโชว์
อืม
skill
อาโจ skill
เพราะว่าเราสองคนยังไม่เคยมีเวทีที่ได้เป็นเวทีของเราสองคนเองจริงๆครับผม
แบบ ใช่ครับใช่ก็นี่ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราแหละที่ได้จัด fan con และได้โชว์เต็มรูปแบบด้วย
ครับผม
ใช่ครับ
อ่ะถ้าถ้าว่าง่าย ๆ ก็เป็นครั้งแรกที่ขึ้นคอนเสิร์ตของตัวเองด้วยก็ได้ ก็เลยเอ่อถึงแม้ว่าอาจจะเคยขึ้นรวมมา บ้างแต่ว่าก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ครับผม
ครับ
อารมณ์มันจะต่างกันนะกับการ
มันจะต่างกัน ครับ
ใช่ก็ยังลุ้นกันอยู่เลยว่าจะโฮกัน <laughs> โฮกันได้ไหม
แต่ว่าจะทำให้เต็มที่ครับ
ครับ
มีเสียงถามว่าจะมีจะมีสถานีไหนเป็นแบบรถไฟเหาะไหมคะ
โอ้รถไฟเหาะอาจจะยังนะผม
จะยังนะใช่อาจจะยัง
ไม่ใช่อะไรนะผมกลัว
ครับใช่
รถไฟเหาะไม่มีแต่มีรถไฟเหาะตีลังกาหรือเปล่า
โอ้โห
โอ้โหอันนั้นอันนั้นอาจจะยังเหมือนกัน
อาจจะยัง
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 ครับผม
อยากเห็นภูวินทำอะไรในตอนนี้
อ่าครับก็อย่างที่เคยบอกไปว่าอยากให้แบบว่าภูวินจริงได้โชว์ skill อย่างเต็มที่ก็พอแล้วครับผม ใช่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการร้องการเต้นก็จริงๆแล้วเดี๋ยวจะได้เห็นกันแน่นอนครับ
ครับผมทั้งทั้งหมดเลยจริงๆ
ทั้งหมดเลยทั้งพวกเราสองคนเลยครับ
อย่างเพลงคู่ก็ยังเสิร์ฟเหมือนเดิม
ยังเสิร์ฟเหมือนเดิมก็เอ่อยังก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีมา
ต้องรอดู ใช่
เอ่อมีอะไรให้โชว์กันเหมือนเดิมครับผมแต่ว่าก็เพลงที่เคยเพลงที่เป็นของตัวเองกันอยู่แล้ว
ให้ติดตามบ้างครับผม
แล้วก็ของเราทั้งสองคนอยู่แล้วก็เอ่อมีในคอนเสิร์ตครับผม
ครับ มีในคอนเสิร์ตแน่นอนครับ
ก็เดี๋ยวเลือกมาตามโชว์เลย
ได้
เกสเกสนะคะค่ะเกส
guest เขาถามถึงเรื่อง
อะไรนะ
guest
อ๋อ guest
guest จริงๆแล้ว
อันแน่
อยู่ใน process อยู่อ่าอยู่ใน process
พูดตามตรงนะพี่ คิวไม่มีใครได้เลยอ่ะ
ใช่หาคิวยากกว่า
ปัญหา ตอนเนี้ยปัญหาไม่ใช่เรื่องการเก็บความลับว่า guest เป็นใครนะปัญหาคือต้องหา guest ให้ได้ก่อน
ไม่ได้หาไม่ได้แต่ว่าที่เราอยากได้อะใครอะคะ
ใช่ โอ้ย
ฮะ
บอกไม่ได้สิครับโหนี่จะว้าวได้ยังไงเออถ้าอยากรู้ก็ต้องมาดูกันใน fan con อืม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับผมเดี๋ยวอันนี้เซอร์ไพรส์ขั้นสุดยอดความลับขั้นสุดยอดครับผม
อืม ถ้าสุดยอดจริง ครับ
ไม่ความเครียดไหมมันหา
อะไรครับ
เครียดเครียด
เครียดครับเครียดมากเลยครับพี่เครียดมากเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้ guest มันหมดโลกแล้วจริงเหมือนกันแบบ
เป็นหมดโลกแล้วใช่
คือ ใช่พี่คือแบบเอ่อติดต่อใครใครก็ไม่ว่างเขาเข้าใจมันเป็นช่วงสิ้นปีด้วยเอ่อทั้งไม่ว่าจะในค่ายนอกค่ายหรือทุกคนอะไรก็ตามก็แบบไม่ว่างกันหมดเลยครับผมต่าง
ไม่ว่างจริง ใช่ ครับ ใช่
ต่างคนต่างมีโปรเจกต์ของตัวเองหมดเลย
ครับ
ถ้าพอตรงที่ถามที่ถามน่าจะว่างอะ
ชวนคุณสถาพรเลยเหรอครับโอ้อันนี้ก็อาจจะยังนะ
ลองเนี่ย
เออ อยากเหมือนกันครับอยากชวนเหมือนกันครับแต่ว่ายังไม่กล้าเล่นกับระบบครับผม
ก็เรียนระบบใช่ครับ
เอ่อยังยังอยากอยู่ค่ายนี้อยู่ครับ
ฝากเนี่ยค่ะฝากแฟนๆให้รอติดตามความพิเศษค่ะ
ครับผมก็ขอฝากติดตาม Rendezvous Fan Con ด้วยนะครับผม
ครับผมใช่ครับผมก็เป็น fan con ของพวกเราครั้งแรกนะพวกเราผมก็จะทำให้เต็มที่นะครับผมตอนนี้ก็บัตรโซเอาแล้วแต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้บัตรก็สามารถซื้อ live streaming ได้นะครับ
ครับผมบนไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผมเล่นวันที่
ครับ
สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับแล้วก็วันที่ หนึ่ง และ สอง พฤศจิกายนนะครับ
ครับผม
อ่ะขออนุญาตอัปเดตซีรีส์นิดนึง
ครับ
อ่าครับผม
ชาวเน็ตรอถามอัปเดตเป็นไงบ้างซีรีส์ของเรา
ได้ครับชาวเน็ต ตอนนี้เราถ่ายทำไปได้แล้ว ยี่สิบเอ็ดคิว
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดใช่ก็จริงๆแล้วเดี๋ยว
ยี่สิบเอ็ดคิวใช่ครับ คืนนี้แหละ
คืนนี้ก็ต้องเอ่อคืนนี้ต้องนั่งรถตู้กันไปเขาใหญ่เพื่อไปถ่ายกันด้วยครับผมก็เดี๋ยวไปอยู่เขาใหญ่กันยาวๆครับผมก็เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ก็ถ่ายทำมาเกินครึ่งทางแล้ว
รถตู้กันไปเขาใหญ่ใช่ครับ ไปถ่ายครับผม ใช่ครับผม เกินครึ่งทางแล้วใช่ครับใช่ครับผมได้ติดตามกันเร็วๆนี้แน่นอนครับ
อะไรอีกนะที่คนถามหาคุณแม่เข้ามากันครบแล้ว
ใช่นะครับ
คุณชายภูวินเมื่อไหร่จะเข้ากอง
คะยังไงของใคร มาเลทฮาร์ดยังไง
ใช่ก็ ที่ผมบอกไปว่าทุกคนได้เข้ายกเว้นผมเพราะวันนี้โฟนได้เข้าไปแล้วครับผมก็เหลือผมคนเดียวนะครับซึ่งเอ่อถ้าตามคิวคือเร็วๆนี้
อืม
ก็หวังว่าจะเป็นเร็วๆนี้เหมือนกัน ลุ้นอยู่เหมือนกันลุ้นอยู่เหมือนกันเพราะว่าตื่นเต้นครับผมเพราะว่าเห็นพวกพี่ๆน้องๆส่งรูปในกองมาส่งภาพฉากเอยส่งภาพ character กันเอยแล้วแบบโอ้รู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นมากแล้วก็น่าเล่นมากๆครับ
โอเค
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ
เปิดเปิดกันเนาะ